คือถังขยะหรือว่าถังขี้เหงื่อ ซึ่งแบบว่าเพิ่นเฮ็ดแบบ สะอาดมาก เวลาบางคนกินมาจากหม้องอื่นก็สามารถมาถิ่มลงได้หรือว่ามาโยนลงได้เนาะ แต่ละหน้าบ้านรู้สึกว่าสิมีนะ แล้วก็ ระบบความปลอดภัยเพิ่นก็สิสูงพอสมควรเนาะทุกทางแยกเพิ่นสิใส่กระจก เพิ่นสิเอิ้นหยังวะกระจกสองทางเนาะ ครับสวัสดีพี่น้องปองปายเบิร์ดสุผู้สุคนเนาะ บ่าวขี้ดื้อก็หายหน้าหายตาไปโดนนานพอสมควรเนาะทุกคน มื้อนี้บ่าวขี้ดื้อสิได้มาถ่ายภาพบรรยากาศ การเป็นอยู่ของคนกรุงเทพว่าชีวิตการเป็นอยู่เพิ่นอยู่จั่งใดเป็นแบบใดเนาะก็คลิปนี้มารับชมนำกันเลยทุกคน ว่าการเป็นอยู่เพิ่นสิแตกต่างไปจากบ้านเมืองเฮาหลายบ่เนาะ อ้าวไปคลิปนี้บ่าวขี้ดื้อก็สิถ่ายยาวๆไปเลยเนาะ ตอนนี้ก็พิกัดนี่ก็บ่าวขี้ดื้อก็อยู่ที่ย่านเอกชัยบางบอนนั่นทุกคน เริ่มจากถนนจากซอยกันเนาะ นี่ก็เป็นสองสาวลาวที่ได้เพิ่นมา ทำงานอยู่ในเมืองกรุงเนาะให้ถามแนวสาว คนบ้านไหนจะเอาเขาเปิดแมสก่อนซะ
ไป
ได้อันเจ้ามาเฮ็ดงานอยู่ในอัน กรุงเทพโดนหรือยังเนี่ย
เพิ่งมาได้3 เดือน
ประมาณ 3เดือนเนาะ
มาสิไปจอดให้
เพิ่นก็มาแต่ไสนี่พากันมาแต่ไสนี่
จ้า มาแต่ซีเจ
โอ้ขี่จักรยานส่วนตัวเนาะ
ไปบิ๊กซีแน่ซีเจแน่ไปซื้อของมาตุนไว้มาม่าปลากระป๋อง
โอ้อันนี้เด้ซะ
ไปซื้อของคือกัน
โอ้นี่ก็สาวลาวกันเนาะทุกคน
นี่เราพายที่ปากช่วย
คือ แบบว่า เพิ่นก็อยู่โรงงานที่แบบว่าใกล้กันเนาะเจ้าเป็นคนทางไหนเกาะ
ปากซี่
โอ้คนทางใต้ลาวใต้
ใต้เล่าวใต้
โอ้ นี่เพิ่นก็สิมาแต่บิ๊กซีว่าซั่นเนาะ
<laughs> จ้า
ก็ได้ของหลายอย่างอยู่เนาะขอบใจขอบใจ
จ้า
นี่คือคนโรงงานใกล้กันเด้อทุกคนส่วนบ่าวขี้ดื้อก็อยู่อีกโรงงานอันตรงข้ามที่ใกล้กันเนาะ พิกัดนี่ก็คืออยู่ย่านเอกชัยบางบอน อยู่ในซอยเนาะ เริ่มต้นจากบ่าวขี้ดื้อสิมารีวิวในซอยให้เบิ่งเนาะ รถล่างพาหนะเพิ่นนะทุกคน เพิ่นสิจอดแบบ ตากฝนเลยเด้ ตากแดดตากฝนเลย มื้อนี้ก็ฝนตกเนาะอากาศก็ดีพอสมควรนี่ น้ำยังเต็มอยู่ รถเพิ่นสิจอดแบบ ริม ข้างทางเลยนะข้างทางในซอยรถคันบักใหม่ๆงามๆรถเพิ่นน่ะทุกคนสังเกตเบิ่งเนาะส่วนมุมข้างใน เพิ่นสิจอดแบบ ตากฝนตากลมเลยนะถ้าเกิดแม่นอยู่พังบ้านบ่าวขี้ดื้อนี่ มุงอย่างดีห่ออีกแล้วนี่ย่านฝุ่นติดเนาะเพิ่นสิเนออย่างดีโอ้ มา เมืองข้างหน้า นี่บางหม่องมันก็สิมุงเป็นหลังคาอยู่เด้ แต่บางหม่องมันก็สิจอดเลียนนี่เลย นี่จอดคือจังซี่ เนาะทุกคนตอนนี้ก็ยังอยู่ในซอยก่อน บางซอยเลิกๆเพิ่นก็สิมีอันร้านของชำเด้ร้านของชำมันสิเปิดเป็นร้านเล็กๆน้อยๆเนาะนี่ก็คืออันร้านเพิ่นเดี๋ยวพาทุกคนเข้ามาเบิ่งร้านเพิ่นเนาะขออนุญาตเด้อแม่ค้าเด้อโอ้หยิบจักพร้อมบ่นี่ หยิบจักพร้อมเพิ่นก็ขายของนำแล้วก็หยิบจักเกี่ยวกับเสื้อผ้าเนาะ เบิ่งขออนุญาตถ่ายก่อน เพิ่นก็สิวางชั้นเป็นอัน เป็นชั้นเป็นชั้นเนาะ ก็สิมีอันสิ่งของหลายๆอย่างต่างๆเนาะ โอ้มีหยังนี่ นำเปลี่ยนนิสัยบ่ <laughs> ลองบ่ล่ะ นำเปลี่ยนนิสัย เออ <laughs> มีหลายอย่างก็สิมีอัน เครื่องดื่มทางด้านนี้แน่เนาะเพิ่นสิใส่ตู้อย่างดีอ๋อคักๆๆเป็นร้านประจำ ที่มาซื้อเนาะ ฝั่งนึงก็สิขายขนมก็สิมีอันตู้ไอติมนำมาเอาหยังเนาะ เป๊ปซี่ก่อนจักอันนี้ สิประมาณนี้เนาะร้านค้าเพิ่นจ่ายเงินเพิ่นก่อนทุกคนแก้วละ10 บาท10 บาทบ่แม่ค้า
อันนี้13 เป๊ปซี่แม่นบ่
13 บาท ได้เป๊ปซี่แล้วไปต่อขอบใจเด้อ ครับผมครับออกไปก่อนถ่ายร้านค้าเพิ่นแล้วนี่คือร้านค้าอยู่ในซอยนะ อยู่ในประมาณกลางซอยเนาะ สังเกตเบิ่งแต่ละบ้านนะทุกคนเพิ่นก็สิอันปลูกดอกไม้อยู่หน้าบ้านเนาะเพื่อเป็นการ สวยงาม เบิ่ง ทางนี่เพิ่นท่องยานางทุกคนอยู่กรุงเทพฮู้บ่อยู่กรุงเทพก็มียานางเด้ถ่ายเฮ็ดแบบละเอียดเลยนะ <laughs> นี่ยานางเพิ่นป๊ามีแต่ใบใหญ่ๆเขียวงามแท้ๆ เอาไว้ใส่อัน แกงหน่อไม้เนาะ บางคนก็สิรู้จักอยู่ดอกแกงหน่อไม้มันขึ้นเองหรือเปล่าอยู่ในอันข้างกำแพงเนาะ ไป ย่างต่ออีก นี่ก็สิเป็นอัน ห้องแถวบ่เพิ่นเอิ้นว่าห้องแถวหรือเปล่าตึกแถวถ้าห้องแถวจะเป็นแบบนึงเนาะ ก็สิเป็นตึกแถวประมาณ 3-4 ชั้นเนาะ โอ้ย อยู่ในอันซอยหรือว่าข้างซอยหรือว่ามุมข้างๆเพิ่นจอดรถก็ บางเฮือนมันก็สิปลูกต้นกล้วยเด้ต้นกล้วยอย่างใหญ่เลยเด้ทุกคน นี่ ต้นกล้วยบักใหญ่ มีเบิดแหละทุกคนก็ สิอัน ใกล้เคียงกับอยู่แถวบ้านนอกอยู่เนาะก็สิมี ต้นมะกะถินนำต้นมะกอกบางอย่างก็มีเบิดเนาะ นี่ก็สิ เปิดให้แน่นี่ ก็สิใกล้เคียงกับอยู่แถวบ้านนอกอยู่เนาะแต่ว่าอยู่กรุงเทพช้าๆว่าสิ่งเพิ่นสิหลายกว่าอยู่ สิหลายกว่าอยู่อัน อยู่บ้านนอกอีกเนาะเพราะว่าเพิ่นสิบ่ค่อยฆ่าแถวนี้ ถ้าอยู่แถวบ้านนอกนี่เรียบร้อยเกลี้ยง สังเกตเบิ่งแถวริมข้างซอยเนาะรถเพิ่นสิจอด เต็มเพิ่นสิ บ่ค่อยมุ่งเด้ จอดอยู่สองข้างทางเนาะ คันแม่นอยู่แถวบ้านนอกแถวบ้านเฮานี่เนาะ เรียบร้อยเทิงมุงทั้งสีไว้เทิงเอาผ้ามาตุ่มหมดเด้นี่ อันนี้เพิ่นสิจอดสุรุใส่ลายไว้ มีป่ากล้วยอีกต่างหากเด้นะ เพิ่นปลูกแบบบ่ให้ที่ว่างเลยเนาะพอได้กินหั้นนะ มีแม้กระทั่งต้น ผักขาก็มีเด้ ภาษาไทยเพิ่นจะเอิ้นว่า ชะอม แต่ภาษาลาวเพิ่นจะเอิ้นว่าผักขาเนาะ ที่ว่าใส่ทอดไข่หรือว่ากินกับส้มตำก็ได้เนาะ สองภาคทางนี่ ขาดบ่ได้ก็คือเพิ่นเฮ็ด โอ้มีแม้กระทั่งอันนั้นนะทุกคน ก้อนไม้ไล่ นี่ ซอยนี่ก็ถือว่าเป็นซอยใหญ่พอสมควรเด้นี่ เบิ่งใหญ่เบิ่งนี่ทุกคน ที่สำคัญเพิ่น คือแบบว่าเพิ่นสะอาดสะอ้างเป็นระเบียบมากเนาะ แต่ละหน้าบ้านเพิ่นสิมี กล่องขยะถังหรือว่าถังขยะไว้ให้ใส่ นี่สังเกตเบิ่งเพิ่นสิบ่ถิ่ม สะทรายเลยเนาะ อย่างน้อยมันก็ต้องมีถังแบบสิไว้ พอได้ใส่โอ้ เคยเห็นแต่อยู่แถวดงแถวบ้านนอกเลยนี่ อยู่กรุงเทพก็มีเสยตัวนี่ มาได้สักพักหนึ่งนี่ก็สิมี ร้านของชำเนาะหรือว่าร้านขายของ อยู่ หน้าปากซอย นี่ รถเพิ่นอยู่คันงามๆนี่ ต้องที่สำคัญคือ เพิ่นเป็นระเบียบเรียบร้อยมากสะอาดมากทุกคนสิมี ถังขี้เหงื่อไว้เนาะเป็นจุดเป็นจุด ซอยนี่ก็สิไปทะลุใส่ กำนันแม่นซอย18นะทุกคน ตรงกับซอยเอกชัย34พังนี่จะไปทะลุ กำนันแม่นซอย18รถเพิ่นสิจอดเต็ม นี่ ส่วน ซอยข้างหน้าก็จะไปทะลุ เอกชัย34เนาะ ที่สำคัญย้ำอีกที่หนึ่งนะทุกคนคือขาดบ่ได้คือถังขยะหรือว่าถังขี้เหงื่อ ซึ่งแบบว่าเพิ่นเฮ็ดแบบ สะอาดมาก เวลาบางคนกินมาจากหมู่อื่นก็สามารถมาถิ่มลงได้หรือว่ามาโยนลงได้เนาะ แต่ละหน้าบ้านรู้สึกว่าสิมีนะ และก็ ระบบความปลอดภัยเพิ่นก็สิสูงพอสมควรเนาะทุกทางแยกเพิ่นสิใส่กระจก เพิ่นสิเอิ้นหยังวะกระจกสองทางเนาะ นี่ บ้านนี้ก็สิปลูก ต้นไม้ไว้ประดับประดาความสวยงาม โอ้สังเกตมันไกลๆเห็นบ่ทุกคนมีอีกถังขยะนะ ซึ่งเพิ่นบ่ถิ่มแบบ ชะทรายนะ บ้านนี่ปลูกอัน ดอกเข็ม อย่างสวยงามเลย รู้สึกว่าอยู่กรุงเทพปลูกอิหยังก็สวยงามไปเบิดคือแบบว่า มันงามแบบดินงามนะอยู่กรุงเทพทุกคนนี่คือต้นมะเขือเด้นี่ คาดการณ์ว่าน่าจะเกิดเอง มะเขือลายๆบ้านเฮานะ สังเกตเบิ่งจากดอก ถังขยะกองขี้เหงื่อ โอ้หม้องนี่เพิ่นจอดไว้สิเลยรถเพิ่น มีร้าน เหล้าเป็ก นี่ทุกคน มานี่ก็ มุมเล็กๆน้อยๆมันสิเฮ็ดหม้องลานจอดรถเบิด กระจกสองทางนี่ ถ้าผากก็สิประมาณ แพงเด้ แยกนี่เป็นแยกเหล้าเป็ก ร้านเป็ก รถเพิ่นนี่ถ้าเกิดว่าเพิ่นจอดตามริมทางหรือว่าจั่งซี้อาจสิบ่ได้เสียค่าเช่านะทุกคนตามที่บ่าวขี้ดื้อได้ข้อมูลมา ถ้าเกิดว่าเพิ่นไปจอด เป็นพื้นที่หรือว่ามันสิมีพื้นที่หนึ่งที่แบบว่า เพิ่นเฮ็ดให้จอดให้เช่าก็สิตกเดือนละ1,000กว่าบาทหา 2,000 อิงตามแต่ละพื้นที่เนาะ นี่คือเพิ่นจอดไว้ในริมทางจั่งซี้ อาจสิบ่ได้เสียค่าเช่าเนาะ นี่ก็เป็นอีกบริษัทเพิ่นใหญ่ๆบริษัทเพิ่น เงินเดือนเพิ่นน่าสิสูงพอสมควรเนาะ ป้า รถพ่วงเพิ่นคันนี้ หัวลากแต่ว่าเพิ่นเอาหัวออก นี่คือถังขี้เหงื่อแม่นว่าบ่าวขี้ดื้อเว้าเอาเด้ มีทุกเป็นจุดเป็นจุด ระบบ เพิ่นเอิ้นหยังวะ เอิ้นว่า มาตรฐานหรือว่าอิหยังประมาณนี้เนาะเฮ็ดให้ บ้านเมืองเพิ่นสะอาดสะอ้างเนาะ นี่ก็3ถังอยู่นี่ก็นะ เอกชัยซอย34นี่ รถเพิ่น ก็สิแตกต่างกันพอประมาณอยู่เนาะกันอยู่บ้านมีต้นมะขามกันแหละทุกคน ซึ่งแบบว่ามันเกิดเองที่แบบเป็นธรรมชาตินะ เพิ่นเกิด แบบ งามเพิ่นปลูกต้นอิหยังใส่ก็รู้สึกว่าสิงามอยู่กรุงเทพนี่ มีดอกไม้อิหยังประมาณนี้เนาะ ดอก อิหยังนี่ ดอกเกี้ย ข้างหน้านี่ก็สิเป็น ตึกฮ้าง หรือว่าตึกแบบเพิ่นคาดการณ์ อาจจะสร้างมาหลายปีแล้วล่ะ จึงเอิ้นว่าตึกฮ้าง ซึ่งแบบบ่มี ผู้เช่าแล้ว พื้นที่ฮ้างแล้ว เป็นซอยแบบเล็กๆน้อยๆลัดเลาะไประหว่าง ซอยต่อซอยนะ ข้างหน้าบ้านคือนี่โอ้ทุกคน เป็นแบบ บ้านผีสิงเลยเด้นี่ มีคนอยู่ซ้ำข้างในเป็นตาย้านแท้วะ คือจอดท่าก่อนเป็นจุดเบิ่งเราอยู่อยู่บ่ นี่ทุกคนมาเนี่ยก็ลัดออกไปซอยหนึ่งอีกซอยกำนันแม่น กำนันแม่นซอย10นี่ก็เป็นร้านของชำเพิ่นเนาะไปใช่เลยวะอันนี้คือตู้กรอกน้ำเนาะสามารถมากด ฟรีได้ตลอดปีได้นี่ตู้กรอกน้ำเพิ่นนี่นี่สวัสดีครับพ่อใหญ่
เออตลอดปีเลย
นี่คือเป็นร้านของชำเพิ่นไหม
เออ
เพิ่นสิขายยังไงนี่
โอ้ย เบิ่งเนี่ยนี่
หลายสิ่งหลายอย่างเนาะ
นี่เราบอกมาเธอว่าเดี๋ยวมาสื่อเข้าจะเทียได้มูดหนึ่งเทียดิ
เจ้ากินน้ำยังอ่ะนะ
นั่นแหละลูกตู้กรอกน้ำมันเหรอ
น้ำนี่ กรอกฟรีตลอดปีบ่หรือว่าได เบิ่งมาอธิบายน้ำตู้ของน้ำมันก่อน ตู้ของน้ำนี่คือแบบว่า กันต้องมาตรฐานเนาะ
โอ้ย
กะ
บาทหนึ่งในลิตรเครื่องหมดแล้ว
ลิตร บาทหนึ่งในลิตรครึ่งมันว่า กินจนท้องแตกเลยนี่ ตู้ของน้ำเพิ่น โอ้ร้านเพิ่นกะสิเฮ็ดแบบสวยงามพอประมาณเนาะมีดอกไม้ดอกหยัง ปลูกโอ้ ได้เรื่องได้เรื่อง
มือไหนเจ้าสิลงมาเนาะ
เขามาเลาะมึงก็จะข้าวหนึ่งเนาะ โอ้ตูดก็หลายอย่างเนาะข้างล่างนี่ก็สิ
ลงล่างเบียร์เบิร์ดขายดีครับ
โอ้มันแชร์เป็นข้างล่างมันเก็บเบียร์เนาะแต่ว่า เบิดแล้วทุกคน เหลือแต่ นำแบบทั่วไป นี่คืออันสภาพภายในบ้านเพิ่นก็สิประมาณนี้เนาะ โอ้เลี้ยงตัวแม่งยังนี่ แม่งมอด ไปออกไปข้างนอกก่อนขอบใจเด้อ
ไปไป
โอ้แสมแข็งนำเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมขอบคุณครับ ทุกคนคลิปนี้กะมานี่กะที่จบเพียงเท่านี้เนาะกะสิไป บิ๊กซี จะไปเลาะอ่านบิ๊กซีมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์กะ เห็นว่าคลิปนี้ถือใจกะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เด้อทุกคนเด้อบ๊ายบายขอบคุณครับ